อยู่ไปกินตัวอะไรไม่รู้
เอ้ากลับมาแล้วเหรอ คุณบอกว่าไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าลูกแข็งแรงดีค่ะ
ดีแล้วล่ะ โตมาหลานฉันจะได้แข็งแรง
งั้นคุณนั่งก่อนดีกว่า
หนูตายแล้ว กระโปรงแกเปื้อนอะไรมา
เฮ้ย
นี่เธอมีประจำเดือนนี่
จริงด้วยอ่ะ คนท้องที่ไหนจะมีประจำเดือน นี่เธอโกหกครอบครัวฉันใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะแม่ หนูท้องจริงๆค่ะ ไม่เชื่อถามทิพย์ก็ได้ค่ะ ทิพย์ไปหาหมอกับหนูทุกเดือน
เออ ก็จริงค่ะ ทิพย์ไปหาหมอกับนุชแต่ว่าฉันก็ไม่ได้เข้าไปคุยกับคุณหมอกับแกนี่
ทิพย์ทำไมแกพูดแบบนี้อ่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะ
ก็เธออะบอกทุกคนว่าท้อง แต่เธอมีประจำเดือนแบบเนี้ย ฉันก็ไม่รู้จะช่วยเธอโกหกได้ยังไงอะนุช
หนังตอแหล แกออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณแม่ไล่หนูทำไมคะ
นี่เธอยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
นุช ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้อะ
เอาตัวน่ารังเกียจของเธอ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไป
คุณแม่คะ หนูไม่ได้โกหกนะคะ หนูท้องจริงๆค่ะ คุณแม่ อย่าไล่หนูออกไปเลยนะคะ
หลักฐานก็คาตาอยู่ ออกไปก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน
คุณแม่คะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ คุณแม่
นุชเอาแบบนี้แล้วกัน แกกลับบ้านของแกไปก่อน เดี๋ยวทางเนี้ย เดี๋ยวฉันช่วยพูดให้ เอานะ ไปก่อนนุช
แต่ทิพย์
เอานะไป แกออกไปก่อนนะ
คุณแม่คะ
แกออกไปก่อนนะ พี่ทัศน์คะ ทิพย์ต้องขอโทษแทนเพื่อนของทิพย์ด้วยนะคะ ที่ทำตัวแบบนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เรื่องเนี้ย ทีไม่ผิด
ผิดสิคะ เพราะว่านั่นน่ะ เป็นเพื่อนของทิพย์นะคะ อย่าเสียใจไปเลยนะคะพี่ทัศน์
ขอบคุณนะครับทิพย์ที่เข้าใจผม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะอยู่เคียงข้างพี่เองนะคะ
ใครที่
แม่อยู่ไหนคะ
เออเดี๋ยวแม่ก็มานะลูกนะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวแม่ก็มา
มาแล้วชูกัสหนูทำอะไรอยู่คะ
อ้าวนุชแต่งตัวอยู่ไปไหนลูก
นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วหนูจะเอาแหวนไปคืนพี่ทัศน์เขาอะค่ะ
อ้าวหนูจะไปที่นั่นอีกทำไมลูก
เพราะมันเป็นสิ่งที่หนูค้างคาใจอยู่หนูอยากเอาแหวนไปคืนให้มันจบๆไปอะค่ะพ่อ
แต่พ่อไม่อยากให้หนูไปเลยนะ
หนูโอเคค่ะพ่อ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วแต่ลูกก็แล้วกันนะ
ค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูจะรีบกลับนะคะ ไปสุกัสลูก
ไปแม่ลูกนะ
ผมขอกำลังใจไปทำงานหน่อยสิ
ได้สิคะ เออแล้วเย็นนี้คุณจะกลับกี่โมงเหรอทิพย์จะได้ทำกับข้าวไว้ให้
วันนี้น่าจะกลับเร็วหน่อยอ่ะ
แล้วคุณกินอะไรอ่ะ
เอ่อเอาที่คุณถนัดดีกว่าคุณทำอะไรผมก็กินได้หมดแหละ
ปากหวานนะนี่ ตั้งใจทำงานนะคะ
ครับผมไปก่อนนะ
ค่ะ รีบกลับมานะ
จ้า
บ๊ายบาย ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ฮัลโหล นี่แกแน่ใจนะว่าผลตรวจเนี้ยไม่ได้มีข้ออะไรผิดพลาดอะ ฮะฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่าส่งมาที่บ้านฉันจะเข้าไปเอาเอง แกส่งมาที่บ้านแบบเนี้ย ที่อีแก่มันรู้เข้า ว่าผลตรวจเป็นแบบนั้นอะ มันต้องไล่ฉันออกจากบ้านแน่มันอยากได้หลานมากขนาดนั้นอะ เฮ้ย เอาแบบนี้ก็แล้วกันถ้าใครถามเรื่องผลตรวจแกก็บอกไปแล้วกันว่าแกไม่รู้ไม่เห็น อืมแค่นี้แหละ
นี่พี่ทิพย์กำลังปิดบังอะไรอยู่กันแน่เนี่ย
หนูทิพย์วันนี้ผลตรวจออกมาแล้วใช่ไหมลูกแม่เห็นไปรษณีย์เขามาส่งเอกสารน่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะคุณแม่เมื่อเช้าเนี้ยเป็นบิลค่าโทรศัพท์ของหนูเองนะคะ
แม่ก็นึกว่าผลตรวจของหนูซะอีกแม่อยากอุ้มหลานไวๆแล้วลูก
อดทนรอหน่อยนะคะคุณแม่เดี๋ยวหนูจะมีหลานให้คุณแม่อุ้มแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ยีนุชแกกลับมาที่นี่ทำไม
ฉันเอาแหวนแต่งงานมาคืน
แหวนแต่งงานเหรอ เอามานี่สิ
แหวนแต่งงานนี่มันเป็นของพี่ทัศน์ฉันจะคืนเจ้าของเท่านั้น
นุชนี่ลูกคุณเหรอ
ใช่ค่ะ เด็กคนนี้คือลูกของฉันเอง
แล้วใครเป็นพ่อเด็ก อย่าบอกนะว่าเด็กคนนี้เป็นลูกผม
นี่หลานย่าใช่ไหม ชื่ออะไรล่ะลูก
ชื่อสุกัสค่ะ
น่ารักน่าชัง หน้าเหมือนปู่ไม่มีผิดเลย
สุกันลูกพ่อ
เดี๋ยวก่อนค่ะแล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของคุณ ฉันว่าคุณต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนนะคะ
หน้าเหมือนปู่ขนาดนี้ ไม่ต้องตรวจอะไรหรอก
คุณแม่แต่ทิพย์ก็สามารถมีหลานให้คุณแม่ได้เหมือนกันนะคะ
พี่ทิพย์แน่ใจเหรอครับว่าพี่ทิพย์มีลูกได้ นี่ครับคุณแม่ เอกสารจากโรงพยาบาลระบุไว้ว่าพี่ทิพย์เป็นหมันไม่สามารถมีลูกได้ครับ
ไม่จริงนะคะคุณแม่ ฟุก นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย
หลักฐานมัดตัวขนาดเนี้ยพี่ทิพย์ยังกล้าโกหกอีกเหรอครับ
จริงด้วย เอกสารระบุว่าคุณเป็นหมันไม่สามารถมีลูกได้
ถึงฉันจะมีลูกให้คุณไม่ได้ แต่คุณก็คือสามีของฉันนะคะ
แกนี่มันร้ายจริงๆ หลายปีก่อนแกก็ใส่ร้ายฉันว่าฉันไม่ได้ท้อง ตอนนี้แกก็ปิดบังคนอื่นว่าแกเป็นหมัน
อย่างนี้นี่เอง เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะ มันคงเป็นแผนของเธอสินะ
มันไม่จริงนะคะคุณแม่ พี่ทัศน์เชื่อทิพย์สิ คุณแม่
ฉันจะยกสมบัติของฉันทั้งหมด ให้หลานฉันคนเดียวเท่านั้น
อ้าวคุณแม่ แล้วมรดกของผมนะครับ
ขอบคุณในความหวังดีนะคะคุณแม่ ฉันขอไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับครอบครัวคุณอีก
ไปลูก กลับบ้านกัน
นุชจะทำไงดีครับคุณแม่
ก็ไปตามเมียแกสิ
ครับ
เอ้ยพี่ทัศน์ทิพย์ไม่ให้คุณไป
เออเดี๋ยว
นี่ปล่อยนะแกออกไปจากชีวิตลูกฉันเลย เพราะแกคนเดียวทำให้ชีวิตเขาพัง ออกไปเลยนะ ออกไป
ออกไปก็ได้ค่ะ คิดว่าลูกชายของตัวเองอะวิเศษวิโสมาจากไหนเหรอคะ สวยๆอย่างหนูอะไปหาผู้ชายคนใหม่ก็ได้ค่ะ
เออ ออกไปเลย แล้วไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก หนังหน้าด้าน